เพลย์ออฟสัปดาห์นี้นะครับ อยู่กันที่สนามกอล์ฟทอสคาน่านะครับ บอกเลยว่าไม่หนีไปไหน อยากอยู่ตรงนี้มากเลยครับ บรรยากาศอิตาลีอิตาลีครับผม พอได้เล่นที่ทอสคาน่าครับ ผมบอกเลยว่ามันยากมากเลยนะครับ ผมเลยอยาก challenge ตัวเองว่าถ้าเราเนี่ยเล่นตามรูปแบบหรือว่าการออกแบบของสนาม ถ้าเราเล่นตามเกมเขา เราจะทำสกอร์ได้ดีหรือไม่ดี เพราะว่าผมเนี่ยมันมีลูกบางลูกที่ผมอยาก ตีไปไม่ดี ผมอยากจะสู้แบบ คือระยะมันน่าสู้ มุมมองมันน่าไป แต่มันเกิดข้อผิดพลาดสูงมาก ผมจะลองเล่นตามรูปแบบของสนามดูนะครับ ผมอยากรู้ว่าตัวเองจะทำได้หรือทำไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมเล่นนะครับ ผมเสียสกอร์ไปเยอะมากกับลูกบางลูกที่ผมบุก เดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับ กับหลุมหนึ่งที่ทอสคาน่าพาสี่ครับ หนึ่งร้อยแปดหลาครับ ถึงธง เป็นจุดที่เขาเรียกว่าจุดกว้างสุดของแฟร์เวย์นะครับ เราเล่นตามเกมของสนามนะครับ แต่ความยากของหลุมนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นน้ำ คือยังไงก็ได้ ห้ามสั้น ให้ over หรือว่าเป็น middle green ไว้ก่อน ก็คือกลางกรีนเลยครับ จะปลอดภัยที่สุด ขึ้นขวาธงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า slope จากขวาไหลมาทางซ้ายครับ ตอนนี้ระยะเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในระยะทำแต้มนะครับ สามารถทำเบอร์ดี้ได้ เล่นตามเกมครับ ขวาธงเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ลูกไหลจาก ขวามาซ้ายครับ หนึ่งร้อยแปดหลาครับ ระยะทำคะแนนได้ครับ ทวนลม พอสมควร โหลมเปลี่ยนทางครับ เป่าซ้ายมาขวาครับ น่าจะ on นะครับ ลักษณะ สั้นเล็กน้อยครับ สามสิบฟุตครับ โห ปล่อยไปทื่อเลยครับ เมื่อกี้แอบดูมีซ้ายนะครับ แต่พอ เข้าใกล้ๆหลุมแอบมีเบี่ยงออกเล็กน้อยครับ ไม่เป็นไรครับ อยู่ในจุดที่ save par ได้ครับผม ถือว่ารับได้ครับกับการเล่นตามเกม อาจจะ อยู่ในระยะที่ทำแต้มได้ แต่ด้วยลมด้วยสภาพอากาศที่ค่อนข้างยากหรือว่าแปรปรวนนะครับ ผมถือว่าผมรับได้กับการเล่นตามเกมตรงนี้นะครับ เขาเรียกอะไรครับ เป็นแท่งปูนขึ้นมานะครับ แล้วปลูก tee off ขึ้นมาบนประภาคารด้านบนเลยก็ได้ครับ หลุมนี้บอกเลยว่าประประทับใจมากพาห้าหลุมสองที่ทอสคาน่าครับ ปึ๊บ แต่เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ game plan นะครับ ที่เราต้องวางแผนให้เหมาะกับสนาม ในหลุมนี้นะครับ เป็นหลุมพาร์ห้าครับ พาร์ห้าสั้น มีน้ำทางด้านซ้ายมือตลอดแนวนะครับ เราต้องตีวางทางด้านขวามือระยะได้แค่ สองร้อยแปดสิบ หลาครับ จุดที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ เป็นด้านขวามือนะครับ เป็น Big Landing Spot เลยนะครับ ไม่ยุ่งกับน้ำแล้วก็ไม่ยุ่งกับทรายทางขวามือเลยครับ สองร้อยแปดสิบ หลาครับ ช็อตแรกลมทวนทวนหน้าเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะครับ ผมอยากดูว่าผมสามารถ save score หรือว่าทำตามแผนที่วางได้มากน้อยขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปเล่นดูครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ขืนใจวางฮะ เดี๋ยวไปทำสาม on กันครับ สี่สิบสาม หลาครับ จุดที่กว้างที่สุดของแฟร์เวย์ได้เล่นลูกสั้นทีหนึ่งครับทำสาม on ลูกนี้ต้องดำครับ จะได้คุ้มค่าที่เราตีวางมาครับ อยู่ในจุดที่รับได้ครับ สี่สิบสาม หลาอยู่ที่ หก ฟุตครับ มีโอกาสทำเบอร์ดี้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในระยะนี้ ถ้าเราทำสำเร็จเท่ากับผมบอกเลยว่าจริงๆเราอ่ะ ไม่ต้องบุกก็ได้ เรารู้จักวางแผนและปรับตัวเองให้พร้อมนะครับ ถือว่า เป็นไปได้ดีๆเลยนะครับผม สำหรับการวางตัวหรือว่าปรับตัวเองตามรูปแบบของสนามนะครับ ผมว่าเป็นเกมหนึ่งเกมที่อยากให้ท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเล่น เราไม่จำเป็นต้องสู้ทุกช็อต ไม่จำเป็นต้องบู๊ทุกช็อตนะครับ แค่เรารู้จัก สนามรู้จักตัวเองให้มาก อยากให้ไปลองใช้กันดูนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับในช่วง Play Off สัปดาห์นี้ครับ